สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องพอด
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะมาเจอกันกับปืนใหญ่ Talk นะคะ และแขกรับเชิญของเรานะคะ ก็คือน้องพอดค่ะ
ครับผม
เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการขายนะคะ ประจำเหนือล่างใช่ไหมคะ
จังหวัดครับ กำแพงเพชรและก็สุโขทัยนะครับ
ซึ่งเขามาจากทางเขตนั้นนะคะ เขาก็มี ทริคดีๆ เคล็ดลับดีๆนะคะ มาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับ การทำนานะคะการปลูกข้าวนะคะ
ครับผม
ให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยเนี่ย ได้เคล็ดลับความรู้กันไปนะคะก่อนอื่นเลยพี่พอดเห็นว่าเดือนนี้นะคะ
ใช่ครับ
มีการระบาดของโรคอะไรเป็นพิเศษนะคะ
ใช่ ต้องบอกก่อนครับว่าตอนแรกเนี่ยก็คือณเดือนนี้บัวเนี่ยระบาดหนัก
ค่ะ อ๋อ
พอบัวระบาดหนักเนี่ยทำให้ต้นข้าวเราเนี่ยอ่อนแอพออ่อนแอเนี่ยคือสิ่งที่ตามมาคือจะเกิดโรค
ค่ะ อ๋อ
ครับ โรคที่สำคัญในตอนนี้นะครับที่ระบาดกันหนักๆก็คือโรคใบไหม้
ค่ะ โรคใบไหม้นะคะ
ใช่ครับโรคใบไหม้เนี่ยก็ต้องเกริ่นก่อนว่าเมื่อเดือนที่แล้วผมได้ไปทำแปลงเนาะ
อืม ค่ะ ใช่
ลูกค้าเนี่ยมีปัญหากับบัวระบาด
ค่ะ
ลูกค้าก็เลยเอายาเนี่ยไปฉีดฆ่าบัว
อ่า
ฉีดเท่าไหร่ฉีดเท่าไหร่ลูกค้าก็บอกว่าไม่หาย
ไม่หายอ๋อ่คือไปโฟกัสผิดจุดใช่ไหมคะ
ใช ครับ ใช่ผมก็เลยเข้าไปดูผมก็เลยเข้าไปดูแลให้เนาะ
อ่า ค่ะ
ปืนใหญ่เราก็จะมีการดูแลให้กับลูกค้าแบบนี้แหละ
ใช่ค่ะ
เราเข้าไปดูแลปุ๊บเนี่ยพอไปดูจริงๆแล้วบัวเนี่ยหยุดการระบาดไปแล้ว
อ่า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ต้นข้าวมันยุบครับเกิดจากโรคใบไหม้
ค่ะ อ๋อคือตอนแรกบัวระบาดนะคะชาวนาก็ยังซื้อยาสำหรับกำจัดบัวนะคะไปฉีดอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆแต่ก็รู้สึกว่าข้าวของตัวเองยังไม่ดีขึ้นนะคะยังยุบคอหักพับไปอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ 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 ใช่ครับต้นข้าวเนี่ยก็จะยุบไปเลย
อ๋อแล้วทางปืนใหญ่ของเรา
ตอนนี้เนี่ยผมเข้าไปแก้ไขปัญหา
อืมค่ะ
ก็คือผมเนี่ยเข้าไปดูแล้ว โรคใบไหม้เนี่ยมันจะเกิดจากเชื้อรานะครับไพริคูลาเรียนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
แผลเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นสีน้ำตาลเป็นรูปเหมือนรูปตานะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อระบาดหนักๆมันจะลามไปทั่วใบครับพอลามไปทั่วใบเนี่ย
อืม
กอข้าวเนี่ยครับจะยุบ
อืม
ครับถ้าเราไม่สังเกตดีๆนะครับเราก็จะนึกว่าเกิดจากบัวเพราะว่าสาเหตุเบื้องต้นที่เขาเจอก็คือบัวใช่ไหมครับ
อ่า
พอเราเข้าไปแก้ไขปัญหาผมได้ทำการใช้สินค้าของเราครับปืนใหญ่
นั่นก็คือตัว
ตัวคีปเปอร์ครับสลับกับไซบาร์ตอนแรกก็คือใช้คีปเปอร์ก่อนนะครับคีปเปอร์เนี่ยผมจะใช้1ขวดนะครับ
อืม
ก็คือ30ซีซีต่อ20ลิตร
ค่ะ
ครับผมฉีด เพื่อรักษาและป้องกันตัวที่ยังไม่เป็นใบที่ยังไม่เป็นเนาะ
ค่ะ อ๋อทั้งรักษาและป้องกันนะคะ
ใช่ครับ เราจะฉีดซ้ำเนี่ยก็คือทั้งหมดเนี่ยจะฉีด4รอบ
สี่รอบนะคะ
ครับทุก7วัน
อืม
ใช่ครับก็คือ2รอบแรกจะใช้เป็นคีปเปอร์
ค่ะ
ครับแล้วก็2รอบหลังจะใช้เป็นไซบาร์
อ่า
ใช่ครับหลังจากผมฉีดไปเนาะผมก็เข้าไปดูแปลงอีกประมาณ1เดือน
ค่ะ
ตอนนี้ครับข้าวออกรวงสวยงามมากทีนี้เนี่ยการใช้ของผม
อืม
หลังจากใช้ ยาป้องกันเชื้อราเนาะเราจะต้องฟื้นฟูต้นข้าวด้วย
อ่า
เราก็ใช้สติมเพกโกครับของ บริษัทคร็อพซายน์ตราปืนใหญ่นะครับเข้าไปช่วยเพื่อช่วยการแตกกอ
ใช่ค่ะ
ทำให้ใบข้าวใหม่เนี่ยเขียวทำให้ข้าวเนี่ยสมบูรณ์ออกรวงได้ดีครับ
อืม ค่ะ อ่า พี่พัฒน์คะแล้วที่เคยได้ยินมานะคะความเชื่อของเกษตรกรหรือว่าจากที่หลายๆแปลงพูดเนี่ยบอกว่าเวลามันเป็นปัญหาเจอโรคนะคะก็ไม่อยากจะไปฉีดอาหารเสริมฮอร์โมนหรือว่าน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะว่ามันอาจจะไปกระตุ้นโรคหรือเปล่าอันนี้สติมเพกโกของเรา
อ๋อ ครับ อันนี้นะครับก็คือหลังจากเกิดโรคเนี่ยโรคเชื้อราหรือแบคทีเรียหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
เราจะไม่ใช้ปุ๋ยยูเรีย
อ่า
ฮอร์โมนต่างๆที่เกี่ยวกับน้ำตาลทางด่วนนะครับ
ค่ะ
จะเป็นตัวช่วยกระตุ้นทำให้เชื้อโรคเนี่ยลามได้ง่ายขึ้น
อ่า
ผมก็เลยใช้ตัวสติมเพกโกนะครับซึ่งไม่มีผลข้างเคียงต่อกับการ
ค่ะ
ทำให้โรคลาม
อ่า
เนาะและเป็นการบำรุงต้นข้าวด้วยก็คือ
ซึ่งอันนี้พี่พศก็ไม่ได้พูดเราไม่ได้แนะนำให้ใช้เฉยๆนะคะแต่ว่า
ครับ
เพราะว่าพี่พศทดลองมาเองแล้วนะคะแล้วก็ยืนยันจาก
ใช่ครับใช่ครับ
ผลแปลงจริงๆเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าคนเคยใช้นะครับจะรู้อยู่แล้วถ้าเป็นโรคเนี่ยใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนเข้าไปเนี่ยอาจจะเกิดทำให้ลามทั้งแปลงได้เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ครับเสียหายทั้งแปลงได้เลยครับแต่ใช้สติมเพโกนี่สบายครับพี่
อ๋อเพราะฉะนั้นเขาก็ อ่า
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่แปลงนะครับที่บ้านคนใต้เป็นแปลงที่ผมทำการแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้านะครับหลังจากการฉีดไปแล้วเนี่ย ข้าวก็ถือว่าออกมาได้สมบูรณ์ดีครับแล้วก็จะมีเม็ดข้าวให้เราเห็นเนาะ โดยเปรียบเทียบกันง่ายๆเลยครับมีแปลงฝั่งขวามือของผม จะเป็นแปลงที่ไม่ได้ฉีดยาเลย เพราะว่าลูกค้าที่ เรียกผมเข้ามาดูแลเนี่ยเขาจะถ่ายทิ้งอยู่แล้วผมก็เลยบอกว่าให้เก็บไว้เปรียบเทียบกัน หลังจากที่ฉีดกับไม่ฉีด แล้วเกี่ยวดูนะครับวันนี้เดี๋ยวตอนเย็นเขาจะเกี่ยวดูว่าผลผลิตจะได้สักเท่าไหร่ ตอนนี้เราอยู่กับพี่เทพนะครับเจ้าของแปลงนานะครับที่ทำการใช้ยาของปืนใหญ่นะครับเดี๋ยวเราถามพี่เทพก่อนนะครับว่าตอนแรกเนี่ยข้าวมันเป็นยังไงครับพี่
มันจะยุบลงครับ มันจะเป็นทั้งใบไหม้แล้วก็เป็นหลอดขาวเยอะ แล้วน้ำก็ไม่มีด้วยตอนนั้น มันแห้งแล้วก็ ท้อเลยครับตอนนั้นอะ แล้วกว่าจะแตกหน่อใหม่มา ก็ตอนนี้ก็เกี่ยวเก็บเกี่ยวใน126 วันครับเนี่ยตอนนี้นะฮะ
ครั้งแรกเนี่ยพี่เทพใช้ยาตัวไหนบ้างครับ
ใช้คีพเปอร์กับซิมเพโก แล้วมาซ้ำด้วย
ก็
ไซบาสกับซิมเพโกอีกครั้งหนึ่ง
สติ โอเคครับก็คือฉีดสลับกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ข้าวเป็นไงครับพี่
รู้สึกดีขึ้นครับแตกหน่อใหม่ แล้วก็ออกมาสวยครับตอนนี้
ตอนนี้ก็เกี่ยวแล้วเนาะ
ครับผม
จากที่ตอนแรกเราคิดว่าจะไม่ได้ข้าวนะครับตอนนี้ก็เกี่ยวกันแล้ว พี่แจงครับมีอีกหนึ่งอย่างครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ผมไปทำการทดลองมาเนี่ย
อ่า
ถ้าแปลงนาข้าวนะครับมีโรคเชื้อราตัวนี้อยู่เนาะใบไหม้อยู่เนาะถ้ายังมีน้ำขังในแปลงหรือเพิ่งเอาน้ำขังเข้าไปใส่เนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ควรจะไขน้ำออกก่อนนะครับ
ต้องไขน้ำออกก่อนนะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับของน้องพจน์ที่ไปทดลองมาจริงๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่าถ้ามีน้ำอยู่ในแปลงแล้วเราฉีดยาตัวนี้เข้าไปหรือยาตัวที่เกี่ยวกับเชื้อราแบคทีเรียพวกนี้
อ๋อ ค่ะ
จะทำให้ ผลการรักษาเนี่ยอาจจะ50-50ได้เลย
อ๋อเพราะสมมุติว่าแบบบางทีโรคระบาดไปช่วงเข้าอายุเดือนนึงนะคะในนาก็มีน้ำเต็มไปหมดและซื้อยามาปุ๊บฉันฉีดเลยประสบปัญหาแน่นอน
ครับ ใช่ครับก็อาจจะไม่หายครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่พศเป็นเทคนิคนะคะเป็นเคล็ดลับจากพี่พศนี่ก็คือแนะนำว่าให้ไขน้ำออกจากนาก่อน
ใช่ครับ ใช่ ครับไขน้ำออกจากนาก่อนแล้วฉีดสัก2
อ่า
รอบก็ได้ครับฉีด
ค่ะ
ทุก7 วันเนาะ2 รอบแล้วเราก็ดูว่าใบธงใบใหม่เนี่ย โรคมีใหม่ไหมถ้าไม่มีใหม่สามารถเอาน้ำเข้าได้เลยครับ
อ๋อ อ๋อก็ให้ฉีดแล้วก็รอดูการพัฒนาของโรคหรือว่าการหยุดของโรคนะคะ
ใช่การอยู่ของโรค
แล้วเราก็ค่อยไขน้ำเข้าไป
ใช่ครับ
ไม่ต้องกังวลเนาะเราเอาโรคให้หายก่อนใช่ไหมคะไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าถ้าเราไปกังวลเรื่องน้ำเดี๋ยวผลผลิตไม่ได้เลยครับตอนนี้
เอาละค่ะวันนี้เราได้เคล็ดลับดีๆเยอะเลยนะคะจากน้องพอดของเรานะคะแล้ววันนี้นะคะเราสองคนนะคะขอล่ำลากันไปก่อนนะคะแล้วก็ค่อยกลับมาพบกันกับปืนใหญ่ Talk กันอีกรอบหนึ่งนะคะใน EP ต่อไปค่ะวันนี้ค่ะเราสองคนน้องแจนและน้องพอดนะคะล่ำลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ปืนใหญ่หัวใจเกษตรกร
ปืนใหญ่ หัวใจเกษตรก ร และสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบนะคะแล้วก็รู้สึกว่าได้ข่าวสารความรู้ดีๆนะคะเกี่ยวกับการปลูกพืชแล้วก็การใช้สินค้าในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงนะคะสามารถที่จะกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะคะช่องของเราได้เลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ